สวัสดีค่ะ พบกับแม่เมย์ The Little Big Things กันอีกแล้วนะคะ กับช่วงนิทานก่อนนอน นิทานก่อนนอนวันนี้นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับสุขอนามัยค่ะ ในทุกๆคลิปที่รีวิวเกี่ยวกับหนังสือนิทานเนาะ แม่เมย์จะพูดตลอดเวลาว่าหนังสือนิทานเป็นตัวช่วยของคุณพ่อคุณแม่ได้ดีมาก คือบางเรื่องจะมาให้นั่งสอนอย่างเงี้ย มันก็เหมือนบ่นใช่ไหม เด็กก็ไม่ชอบฟังค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้บางสื่อที่อธิบายเขาได้เข้าใจง่ายๆ นั่นก็คือนิทานค่ะ หนังสือนิทานเซตนี้เนี่ยเรื่องสุขอนามัยนะคะ วันนี้มาทั้งหมด ห้าเล่มค่ะ เป็นห้าเล่มที่ค่อนข้างน่าสนใจเลย เป็นเรื่องใกล้ตัว ไม่ใกล้อะ รอบตัวเขาเลยที่เขาจะต้องดูแลตัวเองอะนะคะ จะบอกว่านอกเหนือจากการที่ได้เรียนรู้ว่าต้องดูแลตัวเองยังไงเนาะ เกี่ยวกับสุขอนามัยแล้วเนี่ย เขาจะได้เรียนรู้ศัพท์เพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าหนังสือนิทานเซตเนี้ยเป็นเกี่ยวกับโลกใต้ทะเลเนาะ ตัวละครก็จะค่อนข้างแบบแฟนซีนิดนึงในทะเลนะคะ หนังสือนิทานเซตนี้จาก Kidable ค่ะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะบอกว่าซื้อได้ที่ไหนนะ อ่ะ มาดูเล่มแรกกันเลยนะคะ ออกเสียงแบบหนักใจมากเลย เพราะมันเป็นเสียงของแต่ละฉลามไง ฮ่า ฮี เฮ้ อะไรเงี้ย เออ แก๊งฉลามฟันผุ เล่มนี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการแปรงฟัน เดี๋ยวให้ดูก่อนนะว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง เห็นสีสันของเขาไหมคะ จะบอกว่าสีสวยเนาะ เขาใช้ soy ink นะคะทุกคน แล้วก็เป็น non toxic เนาะ ก็คือปลอดภัยกับลูกเราแน่นอน ตัวกระดาษ คือความหนาของกระดาษนี่คือดีเลยนะคะ สีสันสดใส แล้วมาดูตรง ตรงคำกัน ตรงเนื้อนิทานนะคะ มีทั้งภาษาไทยนะคะ แล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะ เห็นไหมว่าเขาจะมีแบบเหมือนไฮไลท์อะ เห็นชัดถึง keyword ของเขาอะนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่านิทานอย่างเงี้ย คือเราไม่จำเป็นไม่ต้องอ่านทุกคำอักษรนะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถแบบ จริงๆต้องทำการบ้านมาก่อนเนาะ ก่อนที่จะอ่านนิทานว่า เออ เรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรนะ ทำการบ้านมาก่อน แล้วก็เวลาเล่า เล่าด้วยแบบตัวภาพได้นะคะ แล้วก็เนี่ยใช้ keyword ที่เขาเน้นๆให้นี่แหละ ไม่ไปทุกหน้านะ ให้ดูคร่าวๆ แล้วพอท้ายเล่มอะค่ะ อ่ะ อันนี้คือระหว่างเรื่องเห็นไหม บอกวิธีการแปรงฟันนะคะ แล้วก็บอกว่าอาหารที่เหมาะสมคือยังไงเนาะ อ่า แล้วก็นี่มีบอกถึงขั้นว่าคุณพ่อคุณแม่สามารถช่วยน้องแปรงฟันด้วย ด้วยท่าแบบไหนบ้าง อันนี้คือเป๊ะตามที่คุณหมอฟันสอนเลยนะ แล้วก็ปริมาณยาสีฟันที่แบบแต่ละช่วงวัยด้วยค่ะ คือมีประโยชน์สำหรับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ อยู่กับความรู้เกี่ยวกับการแปรงฟัน เล่มต่อมาเลยก็คือฟองฟูฟ่องมู่ทู่ถูสบู่ ตัวนี้เกี่ยวกับการล้างมือค่ะ คือเหมาะมากในกับยุคโควิดเนาะ เด็กๆ ยุคนี้โตมากับโควิดจริงๆ เพราะฉะนั้นเขาจะค่อนข้างเข้าใจอะถึงการล้างมือ แต่แบบเด็กเล็กที่กำลังจะโตอย่างเงี้ย เราอาจจะต้องใช้หนังสืออะเป็นตัวสื่อในการเล่าว่าเหตุผลของการล้างมือคืออะไร ซึ่งในเล่มก็จะอธิบายเล่าไว้ค่อนข้างดีค่ะ เข้าใจง่ายว่า เออ ล้างมือท่ามีท่าอะไรบ้าง เออ รอบตัวเรามีเชื้อโรค การล้างมือเฉยๆเนี่ย ด้วยน้ำเปล่าเนี่ยไม่ได้ช่วยฆ่าเชื้อ จะต้องมีสบู่ด้วยนะ อะไรเงี้ยค่ะ เออ ใน ในเล่มเนี่ย คืออธิบายไว้หมดเลย ดีมากๆเลยนะคะ เล่มต่อมาก็คือ ไหนล่ะ เด้งดึงดังหน้ากากกายสิทธิ์ สำหรับเล่มนี้นะคะ จะเป็นอยู่กับการสวมหน้ากากอนามัย ซึ่งเด็กยุคนี้เหมือนกัน ก็จะเข้าใจอยู่กับการสวมหน้ากากอนามัย แต่แต่ต้องเข้าใจนะว่าถ้าเด็กเล็กมากๆ แล้วเขากำลังโตมาเพื่อที่จะแบบไปโรงเรียนเขาอาจจะแบบโอ๊ยทำไมต้องใส่ด้วยอะไรเงี้ย เราก็ใช้หนังสือนิทานแบบนี้นะคะ อธิบายเขาได้เหมือนกัน เนี่ย คือเขาจะบอกว่าเชื้อโรคมันเข้าร่างกายได้ทางไหนบ้าง เออ เห็นภาพชัดเจนนะคะ แล้วเหตุผลของการใส่หน้ากากคืออะไร เออ ประมาณเนี้ย เข้าใจง่ายมากๆเลยนะคะ โอ้จะบอกว่าเซตหนังสือนิทานนี้นะคะ ตัวสุขอนามัยเนี่ยแหละ ทุกเล่มจะมีความรู้สอดแทรกเกี่ยวกับสัตว์ทะเลด้วยนะ อย่างเล่มนี้พูดถึงเรื่องแมงกะพรุนใช่ปะ ก่อนหน้านี้ก็เรื่องฉลาม แล้วก็อันนี้ก็ม้าน้ำอะไรเงี้ย เขาจะมีแบบความรู้เพิ่มเติมท้ายเล่มนะคะ อ่ะให้ดู นี่ หลังจากที่ใช้หน้ากากอนามัย นี่อันนี้ใช้ก่อนใช้เห็นไหม เขาจะสอนแล้วก็หลังใช้ต้องทิ้งยังไง คือหนังสือได้อธิบายไว้หมด คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถแบบเรียนรู้ไปกับลูกได้เหมือนกันนะคะ ต่อมาเลยเล่มสุดท้ายนะคะ ขยำขยี้ขยุ่ม มิลันคันยุบยิบ อ่า เรื่องนี้ก็เป็นเกี่ยวกับ สระผมค่ะ คือเด็กบางคนก็ไม่ชอบสระผมใช่ไหม ก็ในเล่มนะคะ ก็จะทำให้เห็นว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกับเขานะ แล้วพอไม่สระผมจะเกิดอะไรขึ้น นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดู เห็นไหม พอสระแล้วเป็นยังไง เพื่อนเข้าหา นี่ ถ้าไม่สระเจอเหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเห็นภาพเป็นนิทานเซตที่เล่าเรื่องได้แบบง่ายๆ เข้าใจง่าย แล้วก็ มันมันสื่อใกล้ตัว เออ พอใช้เป็นตัวสัตว์นะคะ น้องก็จะแบบมีความสนใจ อย่างน้องปุณเห็นเซตนี้ครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวให้ให้ดูเลย อ่ะ อันนี้คือเซตการเงินใช่ไหม นี่คือเซตเอ่อสุขอนามัยเงี้ย คือเขาเห็นปุ๊บเขาแบบ หุยอะไรอะ คืออย่างแรกคืออุ้ยคือที่สีสีสันก่อนนะ แล้วก็พอมันเป็นอยู่กับสัตว์ เขาก็จะแบบ เออ น่ารักอะไรเงี้ย อยากรู้ว่าในเล่มพวกนี้มีอะไร แล้วก็อีกอันนึงที่แม่เมย์ได้มาก็คือสมุดนิทานระบายสีนะคะ ในนี้ก็คือเหมือน ระบายไปด้วย อ่านไปด้วยได้นะคะ เห็นไหม เออ มันดีตรงนี้ ก็แนะนำตัวละครอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวถ้าสนใจหนังสือนิทานเซตนี้นะคะ Mindset ด้านสุขภาพนะคะ มีสี่เล่มนะ เดี๋ยวแม่เมย์จะใส่รายละเอียดไว้ที่ description นะคะ เดี๋ยวแปะไว้ให้เลย แล้วก็จะบอกว่าซื้อโดยตรงกับ Kidobo ได้เลยนะคะ แล้วก็แอบบอกเขาว่ามาจากแม่เมย์นะคะ The Little Big Things นะคะ เขาก็จะมีส่วนลดพิเศษให้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวแปะลิงก์ใน Shopee ให้นะคะ จะได้ซื้อกันง่ายๆ เผื่อแบบเจอโปรแบบ หกเดือนหก เจ็ดเดือนเจ็ด อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็จะได้โปรดีๆกันไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ อ๋อ จะบอกว่านิทานทุกเล่มนะคะ พยายามเลือกให้เหมาะสมกับช่วงวัยของเขานะคะ การอ่านนิทานเนี่ยไม่ ไม่จำเป็นว่าจะต้องอ่านทุกตัวอักษรอย่างที่บอกไปเนาะ คือเอาเอารูปเป็นหลักในการเล่านะคะ พยายามหา keyword ของเรื่อง พยายามตั้งคำถามคุยกันแบบนอกรอบบ้างนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องแบบอ่านเป๊ะๆอย่างนี้ทุกคืนอะไรอย่างเงี้ย สามารถเล่าหรือแบบแชร์อะไรเกี่ยวกับเรื่องนิทานในหัวข้อเดียวกันนั้นๆนะมันแชร์กันได้นะคะ เป็นการกระตุ้นให้เขาพูดด้วยนะ แล้วก็เก็บคำศัพท์ใหม่ๆ แล้วก็เป็นการปฏิสัมพันธ์กับคุณพ่อคุณแม่ได้ดีมากๆ นิทานเนี่ยยอมรับเลยว่าพัฒนาเด็กๆได้ดีมาก และที่สำคัญสอนให้เขาจับใจความได้ดีด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบเท่านี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ฝันดีนะ